ฝากเตือนร้านค้าต่างๆ จริงๆเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยจนเราจะต้องใช้คำว่าลุงมานพ
ค่ะ
comeback อีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
อืม
ลุงมานพเป็นใคร ลุงมานพเป็นคนที่เขาจะชอบไปกินอาหารตามร้านต่างๆ พอเช็คบิลปุ๊บยอดมาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ลุงมานพจะเกิดอาการค่ะ จะเริ่มชัก จะเริ่มเหมือนจะเป็นลมจนต้องได้รับการช่วยเหลือทำมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่ว่าครั้งล่าสุดครั้งเนี้ยเจ้าของร้านเขาบอกไม่ปล่อยไว้แล้วนะคะลองดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
นิ้วหน่อย เร็วๆดิชูสองนิ้วก่อน เอาชูอีก เจอใครนะ
นี่ค่ะลุงมานพเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาอีกแล้วแต่เจ้าของร้านเขาบอกว่าครั้งนี้จำไม่ได้เพราะว่าลุงมานพเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปนิดหน่อยถ้าจำได้เนี่ยอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะเพราะว่าลุงมานพทำแบบนี้มา14 ครั้งแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาเจ้าของร้านเขาอาจจะสงสารก็เลยไม่ได้มีใครแจ้งความลุงมานพก็เลยทำแบบนี้อยู่บ่อยๆหัวหมอกินปุ๊บแกล้งเป็นลมชักนะคะแล้วก็โอ้โหทำแบบนี้มาทั่วกรุงร้านค้าต่างๆเจอแบบนี้ได้จะส่ายหน้านะคุณผู้ชมแต่ครั้งนี้อย่างที่บอกไม่รอดเพราะว่าเกิดติดหรูค่ะเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นย่านสุขุมวิทเลยกินไป 2,000 กว่าบาททีนี้ใช้มุกเดิมเริ่มอาการชักขึ้นมาเจ้าของร้านไม่เล่นด้วยนะคะแจ้งแทนที่จะไปโรงพยาบาลคราวนี้ต้องมาโรงพักซะแล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหิ้วปีกเข้าห้องขังที่สน.คลองตันกันเลยทีเดียวทีมข่าวช่อง 7HD ค่ะสอบถามไปที่ผู้จัดการร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ในซอยปรีดีพนมยงค์ 9 นะคะเขตวัฒนาเล่าให้ฟังค่ะว่าเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาในช่วงหัวค่ำลุงมานพเนี่ยเข้าไปกินอาหารที่ร้านนะคะเลือกเมนูจัดหนักซะด้วยเมื่อกี้ไม่เห็นว่ากินอะไรไปบ้างแล้วเพราะว่ากินเรียบไม่เหลือเลยนะคะแต่มีทั้งเซตอาหารญี่ปุ่นเอ่ยมีสาเกนี่สั่งมาดื่มด้วยนะยอดบิลเอาคุณผู้ชมดู
ค่ะ อา อืม
2,000 กว่าบาทนี่ 2,364 บาท พอบิลมาปุ๊บถึงเวลาเช็คบิลเอาอีกแล้วอาการออกนี่ลงไปนอนกับพื้นตาเหลือกเหมือนลิ้นจุกปากอะคุณผู้ชมนอนชัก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 เลยทุกคนก็เอ๊ะคลับคล้ายคลับคลานะเหตุการณ์เหมือนเคยได้ยินมาก่อนแต่ยังนึกไม่ออกว่านี่แหละลุงมานพคนเดิมและสภาพก็คือเริ่มเมาแล้วด้วยเนี่ยแกล้งตาเหลือกลิ้นจุกปากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นน่ะ ใครเจออาการแบบนี้ก็ต้องรีบช่วยปฐมพยาบาลกันก่อนนะคะพอแกได้สติขึ้นมาก็เลยแบบเอาลุงเดี๋ยวติดต่อญาติให้ขอเบอร์ญาติหน่อยได้ไหมอ่ะโทรไปเรียบร้อยปรากฏปลายสายเป็นคุณยายรับค่ะถามกลับมาคำหนึ่ง มานพเหรอมานพไปทำอะไรไปกินข้าวอีกแล้วเหรอไปกินข้าวที่ร้านไหนคราวนี้โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะนึกขึ้นมาได้เลยอ๋อ ชื่อมานพว่าอยู่ว่าคุ้นๆลุงมานพชักทิพย์ในตำนานนี่เองโอ้แต่รอบนี้ลุงตัดผมเป็น skinhead ไงพอเปลี่ยนทรงผมเนี่ยเขาก็เลยจำไม่ได้ค่ะ
แกบอกเบอร์โทรญาติแกได้ทุกตัวเราก็เลยโทรไปค่ะเราก็เลยได้สอบถามกันค่ะว่ารู้จักลุงมานพไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วแกก็บอกว่าทำไมมานพไปทำอะไรมานพไปกินข้าวที่ร้านอีกแล้วเหรอเราก็เลยเอ๊ะขึ้นมาเราก็อ๋อใช่ค่ะตัดผมมาใหม่อะไรใหม่หมดน้องมันก็บอกอยู่มันก็บอกพี่ครับผมรู้สึกคุ้นหน้าแต่ผมนึกไม่ออกคือช่วงนั้นเราก็บริการลูกค้าคนอื่นอยู่มันก็เลยดูจะยุ่ง
อ่ะคราวนี้เจ้าของร้านอาหารต่างๆทั่วกรุงอาจจะต้องจำกันให้ชัดๆหน่อยแล้วนะคะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะว่าเนี่ยไล่เลียงมาตั้งแต่8 มกราคมไปบางนานะ30 มกราคมแถวๆสมุทรปราการล่าสุดครั้งที่15นะคุณผู้ชมย้ำว่านี่คือครั้งที่15แล้วเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นย่านสุขุมวิท71นะคะแต่ทำไมรอดมาได้ทุกครั้งจนมาถึงครั้งที่15เพราะเจ้าของร้านเขาใจดีไงไม่ได้แจ้งความแต่ว่าครั้งนี้เจอคนจริงก็เลยจากที่ได้จะต้องไปโรงพยาบาลเพราะเหตุการณ์ชักอะไรแบบนี้กลายเป็นต้องไปสน.แทนก็หวังว่าจะเข็ดหลาบแล้วก็ไม่ทำอะไรแบบนี้อีกนะคะลุงมานพขา
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ